สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ เป็นพระสมเด็จ ที่มี เอกลักษณ์ชัดเจน ของพระสมเด็จ บางขุนพรหม เป็นพิมพ์ใหญ่ ยุคกลางของหลวงสิทธิการนะครับ สังเกตได้จากฐานสิงห์นะฮะแล้วก็ตรงช่วงหน้าอกนะครับแล้วก็พระพักตร์ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่เป็นตัวที่บ่งบอกว่าในกรุเจดีย์บางขุนพรหมนั้น มีพระหลายแบบมากนะครับ มีเฉพาะพิมพ์ใหญ่ก็มีแม่พิมพ์ต่างๆเยอะแยะนะฮะ บางขุนพรหมกรุใหม่ นะฮะหลังพระจะถูกปั๊มตา วัดใหม่อมตรสไว้เป็นแบบนี้นะฮะ องค์นี้จะเป็นหมึกสีแดงนะฮะ แล้วก็เนื่องจากกาลเวลา นะฮะแล้วก็ สิ่งที่เปื้อนบนองค์พระ ก็ทำให้สีของหมึกกลายเป็นสีแดงอมม่วงแบบนี้นะครับ เอกลักษณ์ชัดเจน สิ่งแรกที่เราต้องดูนะฮะก็คือสวดทรงนะฮะ องค์นี้ พลิกด้านหลังมาดู นะฮะจะเห็นชัดเจนก็คือ ตามข้างพระองค์พระเนี่ยจะมีเว้ามีโค้งนะฮะไม่ตรงไม่เรียบนะครับ ด้านบนจะมีรอยปูนงอกนะฮะตามขอบก็มีรอยกร่อนนะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มก็ดีนะฮะ หรือว่าเส้นสายต่างๆเส้นฐานเส้นเข่าเส้นแขนจะมีรอยกร่อนมีการบิดการงอมีการเซตตัวนะครับ แล้วก็ผิวนะฮะดูจากรูปภาพแบบนี้ เราจะเห็นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมดนะครับเขาเรียกว่าผิวหางกระเบนนะครับ อันนี้ คือ การ ดูในเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม และอันดับสุดท้ายก็คือคราบกรุนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเรื่องคราบกรุจะไม่เหมือนกันนะฮะ บางองค์ก็มีมากบางองค์ก็มีน้อยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ เส้นสาย จะมีบิดมีเบี้ยว นะครับ จะโค้งงอไม่ตรง นะครับ ตรงนี้เราดูด้านข้างนะฮะเราจะเห็นคราบกรุจับนะฮะแล้วก็เห็น รอยปีรอยแยกตามขอบนะฮะ คราบกรุจะจับตรงใต้ฐานใต้ตักนะใต้แขนตรงซอกแขนนะฮะ ดูแบบนี้ดูชแยงเฉียงเฉียงแบบนี้เราจะเห็นผิวที่เป็น ผิวหางกระเบนชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์นะฮะหัวฐานสิงห์ตรงนี้นะฮะค่อนข้างใหญ่ๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ในยุคกลางของหลวงสิทธิการนะครับ ด้านนี้นะฮะจะเห็นพระที่แอ่นโค้งนะฮะ อันนี้ธรรมชาตินะฮะมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ สาเหตุที่แอ่นโค้งแบบนี้ก็คือมีการเซตตัว นะเนื่องจาก ในเจดีย์มีทั้งความชื้น มีทั้งความร้อน นะฮะอาจจะโดนน้ำ นะฮะ ก็ทำให้ทางกายภาพเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะฮะว่าพระสมเด็จในกุเจดีย์บางขุนพรหม ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ รูปภาพจากด้านหลังนะฮะแถวด้านล่างนะครับ เราจะเห็นผิวนะฮะมีปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวใสๆแบบนี้นะในส่วนที่ต่ำจะเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ก็ เหมือนจะมีขี้ฝุ่นขี้ผงเกาะอยู่นะฮะ ซึ่งเป็นคราบกรุ อันนี้ก็เป็นเศษไม้ใบหญ้าที่ติดอยู่ในองค์พระนะฮะ อันนี้มาแบบเดิมๆนะฮะ หมึกนะฮะมาดูใกล้ๆแบบนี้จะออกเป็นสีม่วง คราบแคนไซต์คราบปูนที่งอกขึ้นมาทับก็เห็นพอสมควรนะครับ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะฮะ ปูสีขาวๆงอกขึ้นมาบนหมึก ขึ้นมาทับหมึกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเม็ดทองคำนะฮะ นอกนั้นก็มี ผลึกแคนไซต์นะฮะและสีเหมือนเส้นใย ธรรมชาตินะฮะ ฝังด้วยสีดำๆของขี้กรุนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นใยธรรมชาตินะฮะผลึกแคนไซต์นะฮะ เป็นผลึกชัดเจนนะตรงนี้นะครับ ด้านล่างน่าจะเป็นเส้นฐานนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ ผิวจะไม่ราบเรียบนะครับ นะฮะ ผิวพรรณที่เป็นเอกลักษณ์ ของกลุ่มบางขุนพรหม ที่กรุนะฮะ อันนี้ตรงซอกรักแร้นะฮะ ตรงหัวไหล่ไหปลาร้าก็มีกรุจับนะครับ ซอกรักแร้ก็มี ในส่วนที่ลาดเอียงเราเห็นปูนงอกขึ้นมานะครับ อันนี้ ก็เป็นเนื้อนะฮะแล้วก็ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงพักๆนะฮะ บอกว่าปูนงอกทับขี้กรุไว้ นะฮะ ทำให้จับแน่นนะครับ สีม่วงๆพวกนี้นะขี้กรุพวกนี้เป็นอยู่ในส่วนที่ต่ำนะครับ ส่วนขาวใสพวกนี้เป็นส่วนที่สูงนะฮะ อันนี้ผิวพรรณที่บ่งบอกว่าเป็นผิวหางกระเบนนะครับ คราบกรุเส้นใยธรรมชาติ เศษไม้ใบหญ้ายังเกาะติดอยู่ อันนี้ส่วนล่างของด้านหน้านะฮะ ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนนะฮะ เจอภาพแบบนี้ก็ต้องเก็บนะครับ มนุษย์ไม่สามารถทำขึ้นมาได้นะฮะ อันนี้เข่าซ้ายเส้นชายจีวร บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ หน้าอกนะฮะซอกแขนลึกซอกแขนมี ปูนงอกมีคราบกรุจับหนา ใบหน้านะฮะมีตะปุ่มตะป่ำนะฮะผิวพรรณ สีขาวๆนี่เป็นส่วนสูง รอบๆบริเวณใบหน้าก็มี คราบกรุจับนะครับ มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆนะฮะ ตรงนี้เป็นพระพักตร์นะฮะ ที่ชี้ให้ดูตะกี้ว่าผิวพรรณจะไม่เรียบนะครับ และมีคราบกรุขึ้นมาจับนะฮะ มีสีน้ำตาลนะฮะซึ่งไม่ทราบว่าเป็นอะไร ขึ้นมาด้วยนะครับ ไล่ไปข้างบนนะฮะ พระเกศ ไปถึงซุ้มนะฮะ ซุ้ม ก็มีรอยกร่อนนะฮะมีการเซตตัวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มเป็นอะไรเป็นแบบนี้นะฮะ จุดสีแดงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรขอดูใกล้ๆนะฮะ แยกแยะไม่ออกว่าคืออะไรนะฮะ ก็ปรากฏอยู่บนผิวขององค์พระนะครับ อันนี้ออกมาด้านนอกนะฮะ ตามขอบ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงกายภาพเป็นยังไง นะครับ แบบนี้นะฮะธรรมชาติสร้างนะฮะ ปูนงอกขึ้นมานะฮะ ก็เว้าลงไป นะฮะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมนะฮะ ถ้าเป็นวัดระฆังก็ปูนจะไม่งอกลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะงอกเป็นฝ้าขาว บนคูหา ในคูหา ขององค์พระนะครับ แต่บางขุนพรหมนะเนื่องจากเจออากาศเจอความชื้นเจอน้ำ นะฮะ ปูนจะงอกขึ้นมามากกว่า พระที่อยู่ที่อื่นนะครับ พระอยู่ที่อยู่ในเจดีย์อื่นก็ไม่เหมือนบางขุนพรหมนะฮะอย่างเช่นกู่พระสตือก็ไม่เหมือนกันนะครับ ผิวที่งอกเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ แล้วก็ คราบกรุจับแน่น เนื่องจากปูนงอกขึ้นมาเกาะอีกทีนะครับ การที่มาให้ชมนะฮะจะไม่ได้ชี้เรื่องของตำหนินะครับ จะให้ดูภาพรวมของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ ชี้เห็นความเก่า นะ มากกว่าชี้เรื่องของตำหนิติ่งเซียน หรือพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงเราก็ดูคร่าวๆว่าเป็นพิมพ์ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะฮะ ยุคไหนนะครับ อันนี้เป็นเศษไม้ใบหญ้านะฮะที่ติดอยู่กับองค์พระ เส้นใยธรรมชาตินะตรงนี้นะครับ คราบกลบที่จับแน่น สีเงินแวววาว เรามาดูในส่วนที่สูงนะฮะก็คือตรงหัวเข่า เมื่อซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นเนื้อในว่ามี มวลสารนะฮะ ก็คือมีจุด ดำจุดแดงนะครับ ปูนงอกขึ้นมาอย่างชัดเจนนะฮะ เป็นผลึกเป็นก้อนนะฮะมีสูงมีต่ำ บ่งบอกว่าการงอกของปูนนั้นจะ งอกต่างเวลากัน ในแต่ละอนูก็ต่างงอก นะฮะคนละเวลากัน ทั้งหมดที่ให้ดูนี้ก็คือเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นใยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ใบหญ้าที่ จับเกาะติด ครับ คราบกุนะฮะขี้กุนะครับ ผิวด้านล่างเป็นสีขาวของปูนนะฮะ ขี้กุก็มีสีดำสีเทาสีน้ำตาลผสมปนเปกันไปนะฮะซึ่งก็ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างที่ตกหล่น บนองค์พระ แล้วก็จับตัวโดนปูนงอกขึ้นมาทับ กลายเป็นคราบกรุแบบนี้นะครับ เส้นใยธรรมชาตินะฮะ ก็เหลือแคนไซต์นะฮะอย่างนี้นะครับ มาดูด้านหลังบ้างครับ เราก็ยังพอมองเห็นปูนที่งอกขึ้นมาทับ หมึกนะ นี่ปูนงอกนะฮะขาวๆแบบนี้นะครับขึ้นมาทับหมึก การเซ็ตตัวการเปลี่ยนแปลงกายภาพนะมีกร่อนนะฮะ ในช่วงที่ กร่อนอย่างนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเราซูมไปใกล้ๆที จะได้มองเห็นการเปลี่ยนแปลงในกายภาพ จะได้มองเห็นปูนที่งอกขึ้นมานะครับ นะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ มนุษย์ทำไม่ได้นะแบบนี้ เปลี่ยนมาหยดมุมนี้นะครับ มุมซ้ายมือของเรา ฟองอากาศก็ขึ้นแล้วนะฮะ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดี ก็ถือว่าโอเคนะครับ สรุปว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ องค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะมีเอกลักษณ์ ชัดเจน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคราบกรุ เรื่องการเปลี่ยนแปลงในกายภาพนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่าย นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ยุคของหลวงสิทธิการ นะครับ ซึ่งถูกบรรจุอยู่ใน เจดีย์บางขุนพรหม เราจะเรียกว่าเป็นพระสองคลองก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ